สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามา เสนอที่ดินนะครับ เป็นที่ดินที่ติดคลองชลประทานน้ำนะครับ นี่ครับเป็นคลองชลประทานน้ำแล้วก็เป็นคลองพักน้ำนะครับ ที่อยู่หน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับอยู่ใกล้กับตลาดนัดธรรมเสนประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ เมตรได้นะครับ วิ่งเข้ามาถนน คอนกรีตเข้ามาถึงแปลงที่ดินก็ไม่ไกลนะครับ สามารถไปจับจ่ายซื้อของนะครับ มีตลาดนัดมีเซเว่นนะครับ สะดวกสบายนะครับ นี่ครับที่ดินแปลงที่จะขายก็อยู่ตรงด้านหน้าคลองพักน้ำตรงนี้เลยนะครับ ถมแล้ว ที่ดินของเราตรงนี้มีทั้งหมด หนึ่งไร่หกสิบเก้า ตารางวานะครับ อยู่ตำบลธรรมเสนนะครับ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับผม เส้นของชลประทานนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับ ส่วนฝั่งตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะลาดยางเช่นกันนะครับ เพราะ เพราะว่านะครับอีกฝั่งหนึ่งที่ ตลอดมาก็จะลาดยางอยู่นะครับผม นี่ครับที่ดินแปลงที่จะขายนะครับ ก็วิ่งเข้าถนนสาธารณะตรงด้านนี้นะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ในเขตชลประทานนะครับ เรื่องน้ำก็จะมี ใช้นะครับ มีใช้ทำเกษตรนะครับ นี่ครับท่านที่ช่วงฤดูร้อนก็ไม่ร้อนนะครับ ก็จะมีน้ำให้เห็น ปลูกบ้านนะครับ มีบ่อบัวอยู่หน้าแปลงนะครับ ก็จะได้บรรยากาศ ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำนะครับ นี่ครับ ถมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะน้ำนะครับ ช่วงนี้จะเป็นฤดูที่จะทำนานะครับ ก็จะมีน้ำปล่อยมาใช้นะครับ ก็จะเต็มคลองสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินไว้ปลูกบ้านยามเกษียณนะครับ ก็แนะนำนะครับ แปลงนี้อีกหนึ่งแปลงนะครับ นี่ครับ พื้นที่โรงเรือนที่เราเห็นใหญ่ๆตรงด้านนั้นนะครับ จะเป็นโรงสีเก่านะครับ ตอนนี้ได้เลิกทำการสีไปแล้วนะครับ นี่ครับ ที่ดินของเราก็หลักหมุดสอบเขตไว้ชัดเจนนะครับ นี่ครับ ที่ดินของเราก็ลงเสาปูนไว้เรียบร้อยนะครับ จากด้านหน้านะครับ ไปถึงด้านหลังนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก สี่สิบ เมตรได้นะครับ หน้าแปลงกว้างอยู่ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ติดคลองพักน้ำขนานแนวยาวเลยนะครับ นี่ครับ เป็นแนวดินที่เราตักขึ้นมานะครับ พอดีมา เป็นแนวดินโคลนนะครับ ที่เราตักมาไว้ทำปุ๋ยนะครับ นี่ครับ ที่ดินของเราก็ถมไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ด้านข้างทางทางด้านนี้ก็จะมีคลองทิ้งน้ำอีกนะครับ ก็จะติดคลองทั้งสองด้านนะครับ ทิ้งน้ำพักน้ำนะครับ นี่ครับ ชาวนาก็เริ่มปล่อยน้ำเข้านากันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะปลูกข้าวก็จะเขียวสวยงามมากครับ มีหลักเขตไว้ชัดเจนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นคลองทิ้งน้ำนะครับ ก็รับน้ำเข้ามาจากลงนานะครับ แล้วก็มาถ้าเกิดเกินจำนวนก็ปล่อยทิ้งคลองทิ้งน้ำนะครับ นี่ครับ ด้านหลังของเราติดคลองด้วยนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ก็ห่างจากตัวเมืองราชบุรีก็อยู่ประมาณสัก สิบหกสิบเจ็ด กิโลได้นะครับ นี่ครับ สุดแนวขอบเขต เดี๋ยวเราพาไปชมสุดรอบๆแปลงนะครับ นี่ครับ บริเวณใกล้เคียงก็มีเพื่อนบ้านนะครับ เป็นชุมชนก็ไม่แออัดนะครับ ก็ปลูกบ้านปลูกสวนผลไม้เล็กๆนะครับ ไว้พักผ่อนนะครับ ก็ดีนะครับ เป็นพื้นที่ที่ใกล้ความเจริญนะครับ ก็ไม่แออัดนะครับ ก็จะเป็นพื้นท้องทุ่งนาอยู่สวนนะครับ ทำสวนทำนากันนะครับ พื้นที่ตำบลธรรมเสนของเรานะครับ นี่ครับ และแนวหลักเขตก็ตรงเสาปูนตรงด้านนั้นนะครับ นี่ครับ บริเวณใกล้เคียงก็มีชาวบ้านนะครับ ปลูกบ้านอยู่กันไม่ไกลไม่ห่างกันนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเปลี่ยวอะไรนะครับ ก็มีชาวบ้านอยู่ปะปลายนะครับ นี่ครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ หนึ่งไร่หกสิบเก้าตารางวานะครับ ขอเสนอขายยกแปลงอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ นี่ครับ ถมไว้แล้วนะครับ ก็ประประปาไฟฟ้ามีนะครับ ประปาก็ต่อเพิ่มได้นะครับ อยู่ในเขตชุมชนอยู่แล้วนะครับ ที่ดินของเราทางด้านนี้จะเป็นทิศใต้นะครับ ก็จะวิ่งเข้าไปตัวเมืองราชบุรีนะครับ ส่วนด้านหลังทางด้านนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นนาทุ่งนาข้าวเขียวๆเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้นะครับ จะอยู่ทางทิศเหนือของแปลงนะครับ หน้าถนนติดคลองพักน้ำจะอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรสอบถามรายละเอียดกับเราเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์แปดแปด นะครับ สี่ห้าสอง ครับ หนึ่งเจ็ดหกแปด นะครับ หรือท่านใดที่ต้องการซื้อที่ดินแล้วพร้อมปลูกบ้านยื่นกู้นะครับ ทางเราก็ยินดีให้คำแนะนำและให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดยังไม่มีเงินก้อนที่จะซื้อแปลงที่ดินนะครับ ก็สามารถติดต่อกับเราเข้ามาได้นะครับ เพื่อต้องการที่จะยื่นกู้พร้อมแบบบ้านอะไรแบบนี้นะครับ เราก็แนะนำให้ได้ด้วยนะครับ นี่ครับ บ่อบัวด้านหน้าก็จะเป็นบัวหลวงนะครับ แล้วก็มีบัวแดงปลูกเพิ่มด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกับเราเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีครับ